สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะชุดที่สามที่ส่งเข้าไปนะคะ
สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว กาลาเทียบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดแต่เมื่อเคฟาสมาถึงเมืองอันทิโอกข้าพเจ้าก็ได้คัดค้านท่านซึ่งซึ่งหน้า เพราะว่าท่านทำผิดแน่ เพราะว่าก่อนที่คนของยากอบมาถึงนั้น ท่านได้กินอาหารร่วมกับคนต่างชาติ แต่พอคนพวกนั้นมาถึง ท่านก็ปลีกตัวออกไปอยู่เสียต่างหาก เพราะกลัวพวกเข้าสุนัตและพวกยิวคนอื่นๆก็แสร้งทำตามท่าน แม้แต่บารนาบัสก็หลงแสร้งทำตามคนเหล่านั้นไปด้วย แต่เมื่อข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ประพฤติตรงตามความจริงของข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าจึงกล่าวกับเคฟาสต่อหน้าคนทุกคนว่า ถ้าท่านเองซึ่งเป็นพวกยิวประพฤติตามอย่างคนต่างชาติ ไม่ใช่ตามอย่างพวกยิว ทำไมท่านจึงบังคับคนต่างชาติให้ประพฤติตามอย่างพวกยิวเล่า เราผู้เป็นยิวโดยกำเนิดไม่ใช่คนบาปที่มาจากคนต่างชาติ ยังรู้ว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้ โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ แต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น ไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลย แต่ถ้าในขณะที่เรากำลังขวนขวายและชำระให้ชอบธรรมโดยพระคริสต์นั้น กลับถูกพบว่าเป็นคนบาปไปด้วย พระคริสต์จะทรงให้ผู้ส่งเสริมบาป พระคริสต์จะทรงเป็นผู้ส่งเสริมบาปหรือไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะถ้าข้าพเจ้าก่อสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้รื้อทำลายลงแล้วขึ้นมาอีก ข้าพเจ้าก็แสดงตัวว่าข้าพเจ้าเองเป็นคนละเมิดธรรมบัญญัติ เพราะโดยธรรมบัญญัตินั้นข้าพเจ้าได้ตายต่อธรรมบัญญัติแล้ว เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะ เพราะว่าถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้ว พระคริสต์ก็สิ้นพระชนม์โดยเปล่าประโยชน์ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปด ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสาม เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นแบบนี้ คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป
ค่ะนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้า ที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เรามีต่อพระเจ้านะคะ มันเกี่ยวกับเรารักพระเจ้า นะคะ เพราะว่าเราพูดถึงความรักพระเจ้าเนี่ยรักเราอยู่แล้ว พระองค์ทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนเพื่อทุกคนดังนั้นทุกคนจึงตายแล้วในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เริ่มต้นของท่านอัครทูตเปาโลกำลังพูดถึงความรักที่เรามีต่อพระองค์และความรักนั้นเร้าใจให้ชีวิตของอัครทูตก็ดี หรือเราผู้เชื่อก็ดีซึ่งบอกว่าเราเป็นคริสเตียนหรือเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องยืนอยู่ในความจริงของข่าวประเสริฐเราต้องยืนอยู่ในหลักข้อเชื่อแล้วก็ยืนอยู่ในความรักที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงรักโลกและพระองค์ก็ทรงรักมนุษย์พระองค์ไม่ได้จ่ายความรักของพระองค์แต่ปากหรือครึ่งครึ่งกลางๆแต่พระองค์จ่ายด้วยชีวิตของพระองค์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้าใจความรักก็จะเข้าใจในการที่จะรักถ้าใครที่เข้าใจในความรักของพระเจ้าเราก็จะเข้าใจว่าความรักมันหมายถึงอะไรเพราะฉะนั้นอัครทูตเปาโลเมื่อเขาพบกับพระเจ้าเมื่อเขาได้บังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่และได้มีประสบการณ์กับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทำให้ชีวิตของท่านเป็นพระพรในเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐในเรื่องการแสดงตัวตนว่าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่เอาจริงเอาจัง นะเป็นคนที่แสดงความรักต่อพระเจ้าที่เห็นชัดเจนมากแม้ว่าใครจะต่อต้านชีวิตของท่าน ท่านก็ไม่กลัว เพราะท่านได้มีประสบการณ์กับความรักอันยิ่งใหญ่เพราะท่านได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครท่านหลงรักพระเยซูไปแล้วนะคะ วันนี้คำถามเรารักพระเยซูแล้วหรือยัง ถ้าเรารักพระเยซู ไม่ได้ขึ้นว่าใครจะต่อต้านเราไม่ได้ขึ้นว่าเราจะจนขนาดไหนไม่ได้ขึ้นว่าเราเจอปัญหาขนาดไหนไม่ได้ขึ้นว่าบาปมันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าความรักของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเหมือนที่ท่านอัครทูตเปาโลได้มีประสบการณ์ในความรัก ทำให้ท่านมีแรงผลักดันความรักที่เปาโลมีต่อพระคริสต์หรือชีวิตของเรามีมีความรักต่อพระคริสต์คือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังความปรารถนาที่แรงกล้าที่จะประกาศแล้วก็ปกป้องความจริงของข่าวประเสริฐเอเมน มันขึ้นอยู่กับเรารักพระเจ้านะคะถ้าเราไม่รักพระเจ้านะแม้ไม่มีการทดลองก็อยากจะไปหาการทดลอง เมื่อความบาปมันใหญ่กว่าความรักของพระเจ้าเมื่อกิเลสตัณหาเรามันใหญ่กว่าพระเจ้า เมื่อเราไม่รักพระเจ้า เราก็ตัดสินใจได้อย่างง่ายดายนะเราทิ้งพระองค์ไปเมื่อไหร่ก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะให้น้ำหนักขึ้นมาหน่อย บางทีมีปัญหานะตอนที่ไม่มีปัญหาก็ยังรักพระเจ้าได้อยู่ก็ไม่แปลกใจนะที่พระเจ้าก็อนุญาตให้มารซาตานมาทดสอบทดลองบางคนเพื่ออะไรคะเพื่อจะดูว่าเรารักพระเจ้าจริงหรือเปล่า เรารักพระเจ้าเพราะเราได้สิ่งของเรารักพระเจ้าเพราะเราได้บางสิ่งบางอย่างไหม ได้รับพระพรไหมก็เหมือนที่มารซาตานไปพูดเรื่องของโยบบอกว่าโยบจะไม่รักพระองค์ได้ยังไงไม่รักพระเจ้าได้ยังไงก็อวยพรเขาขนาดนี้ลองเอาบางสิ่งบางอย่างออกไปสิจะรักพระเจ้าจะชอบธรรมจริงไหมโอ้พระเจ้าก็บอกโอเคได้เลยถ้างั้นก็เราอนุญาตให้เจ้าไปฝัดร่อนเขาแต่อย่าฆ่าเขานะจัดเต็มนะ <laughs> พอจัดเต็มเท่านั้นแหละนะโยบพรรณนาเรื่องความทุกข์หรือว่าเกือบจะทนไม่ได้ก็สับสนเหมือนกันขนาดว่ารักพระเจ้าไปจนถึงขั้นไหนคะไปจนถึงขั้นนะคะบทที่สี่สิบห้า โยบถึงตาสว่างขึ้นมาโยบถึงพูดรู้เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันกับพระเจ้าเข้าใจในความรักของพระเจ้าและถึงยืนยันว่าพระเจ้าคือพระเจ้าที่ยังรักเขาอยู่และเขาเองก็ยังสัตย์ซื่ออยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันจะมีวันที่พระเจ้าทดสอบความรักที่เรามีต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะสร้างชีวิตของเราอยู่ในพระวจนะให้อยู่ในความรักของพระเจ้า เราต้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองเราต้องฟูมฟักเรื่องความเชื่อของเราต่อพระวจนะเราจะต้องเป็นคนที่จริงใจต่อพระเจ้า นะคะ เหมือนที่อัครทูตเปาโลเห็นแต่เมื่อเคฟาสมาถึงเมืองอันทิโอกแล้วข้าพเจ้าก็ได้คัดค้านท่านซึ่งซึ่งหน้าเพราะว่าท่านทำผิดแน่เพราะว่าก่อนคนของยากอบมาถึงนั้นท่านได้กินอาหารร่วมกับคนต่างชาติแต่ท่านก็ปลีกตัวออกไปอยู่เสียต่างหากเพราะกลัวพวกเข้าสุนัขและพวกยิวคนอื่นก็ได้แซงทำตามท่าน แม้แต่บารานาบัส <laughs> ก็หลงแซงทำตามคนเหล่านั้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะครับท่านเปาโลเนี่ยท่านเป็นคนที่รักพระเจ้ามากท่านไม่ชอบคนที่มาเสแสร้งเคฟาสก็คือชื่อของเปโตรนะคะเปโตรเป็นคนหนึ่งที่ก็รักพระเจ้าพอเห็นคนที่เป็นยิวเข้าไปกำลังนั่งรับประทานอาหารกับคนต่างชาติรีบเปลี่ยนโต๊ะนั่งเลยเราอย่าเป็นคนเสแสร้ง เราอย่าเป็นคนที่ทำให้มนุษย์พอใจแต่เราจะต้องทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้พระเจ้ากำลังต้องการที่จะให้เราแสดงความรักและความจริงใจต่อพระเจ้าปากยังไงพฤติกรรมก็ไปตามปากเราพูดยังไงเราก็ต้องแสดงตามที่เราพูดนั่นคือความจริง นั่นคือความรักที่มีความจริงใจ ถ้าเรารักพระเจ้าเราต้องยืนหยัด ถ้าเรารักพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่ประพฤติตามพระคำของพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้าเราจะรู้ว่าการงานเนื้อหนังของเรามันก็ตายไป เห็นไหม เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ ตอนนี้อะไรควบคุมเราอยู่ สังคม คนต่อต้าน กิเลสตัณหา ความบาป หรืออะไร ถ้าความรักของพระคริสต์ไม่ได้ควบคุมเรา เราไม่สามารถที่จะเดินหรือต่อต้านกับสิ่งเลวร้ายได้ สักวันหนึ่งเราจะหลง สักวันหนึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราจะออกมา พระเจ้าจะฝัดล่อนออกมา พระเจ้าจะเอากิเลสตัณหาเอาความบาปที่มันซ่อนอยู่ออกมา เราโกหกพระเจ้าไม่ได้ เอเมน บางครั้งต่อหน้าคนอื่น เราแสดงยังไงก็ได้ คนก็ไม่รู้ แต่อย่าลืมพระเจ้ารู้ เพราะนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเข้าใจนะคะ ในข้อ ยี่สิบ บอกว่าข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำรงอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้านะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าช่างเป็นความเชื่อที่ดีจริงๆ ยอดเยี่ยมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของเราที่มีต่อพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้านะฉันก็ประทับใจคำหนึ่งที่ภาษาเขาพูดกัน แต่มันก็เป็นเรื่องอ่าพูดกันแบบสนุกสนุกนะ เมื่อบางคนทำอาหารอร่อยอร่อยให้กับเรารับประทาน ก็บอกว่านะคะ ดึงหูออกก็ไม่ออก เพราะได้ติดใจแล้ว เพราะมันอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารักพระเจ้า เมื่อเราหลงรักพระเจ้าแม้ว่าเราจะเจอการต่อต้าน เมื่อเราจะเจอมารเจอบาปเจอปัญหามากมายนะคะ ความรักของพระเจ้าก็ยังเป็นความรักที่แท้จริง เราก็ยังจะยืนหยัด เราก็ยังจะต่อสู้ เรากำลังจะ โอ้ เราเต็มใจเต็มร้อยที่จะเดินกับพระเจ้าต่อไป ไม่มีใครสู้แทนเรา ถ้าเราไม่ต่อสู้ แม้ว่าคนจะอธิษฐานเผื่อเราเยอะแยะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคะ ที่เราจะเลือกอะไร เลือกบาป หรือเลือกการงานเนื้อหนัง หรือเลือกนะสิ่งที่สังคมก็ยื่นให้ บางทีเราก็นะไม่รู้ตัวตนของเรา วันนี้นะคะ พระเจ้าท้าทาย คนที่รักพระเจ้า คนที่จริงใจต่อพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้าเสียอย่าง เราจะผ่านได้ เราจะทนได้ เราจะชนะการทดสอบทดลอง แม้ว่ามันจะหนักหน่วงขนาดไหน พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เหมือนดาวิดกษัตริย์ดาวิดนะคะ ได้บอกกับเราชัดเจนเลยในสดุดียี่สิบสาม แม้ข้าพเจ้าเดินอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราช พระเจ้าก็สถิตอยู่กับเขา และเขาก็รักพระเจ้า และก็เดินผ่านหุบเขาได้ เดินผ่านเงามัจจุราชก็ได้ พระเจ้าจะเป็นผู้เสริมกำลังเรา ขอให้ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่นะเรารักพระเจ้า มันเกี่ยวกับความรักที่เรามีต่อพระเจ้า ความรักนั้นจะต้องเป็นความรักเป็นความคิดที่ควบคุม เพราะว่าความรักของพระคริสต์ต้องควบคุมเรานะฮะ เรารักใครนะมัน <laughs> ความรักนั้นมันก็คุมเราอยู่ เรารักพระคริสต์ ความรักของพระคริสต์ก็ควบคุมความคิดของเราด้วย บางคนรักใครนะก็คิดถึงแต่คนนั้น คิดหาวิธีจะไปหา คิดหาวิธีจะพบให้ได้ คิดหาวิธีที่จะไปเจอไปได้พูดได้คุยนะ จนภาษาหนึ่งที่เราได้ยินกันใช่ไหม ไม่เห็นหน้าขอให้เห็นเสื้อผ้าที่ตากไว้ <laughs> หรือแม้แต่เห็นหมาน้อยของเขาเนี่ยนะคะ ก็มีกำลังสู้ซ่าขึ้นเลย นี่คือพลังรัก ถ้าเราไปดูหนังสือพระคำของพระเจ้าบทเพลงซาโลมอนนะฮะ ความรักเข้มแข็งกว่าความตาย เพราะฉะนั้นถ้าเรารักพระเจ้าเสียอย่าง เราจะอดทน เราจะชนะบาป เราจะเข้มแข็ง เราจะถูกปกคลุมไปด้วยความรักของพระเจ้า ควบคุมตั้งแต่หัวจดปลายเท้า ตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอก เอาอะไรมาห้ามก็ห้ามไม่อยู่ มันเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนที่รักพระองค์อยู่แล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราไม่ได้รักนี่แหละ เราอาจจะบอกคนอื่นว่าเรารักพระเจ้านะ รักพระเจ้า แต่เวลามีการทดสอบทดลอง พระเจ้าก็ไม่พึ่งไปอาจลาดนะ เข้าใจเนาะ ภาษาอีสาน ไม่อยากอธิษฐาน ไม่จับพระคัมภีร์นะ ไม่มาโบสถ์ ไม่อธิษฐาน ไม่อยากคบคริสเตียน เห็นคริสเตียนเนี่ยทำเป็นจำกันไม่ได้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นฉันจะพูดในฐานะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยข้างในใจ เพราะฉะนั้นบางทีคนจะหนุนใจคุณขนาดไหนในการที่จะต่อสู้เพื่อจะได้พระเจ้า หนุนเข้าไปถ้าคุณไม่รักพระเจ้ายังไงคุณก็ทิ้ง ยังไงคุณก็เลือกไปทำบาปอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่าเรื่องธรรมดานะ ถ้าเราไม่ได้รักพระเจ้านะคะ แม้ว่าคุณจะฟังคำเทศนากี่กัน หรือคนมีระดับมีการเจิมสูงขนาดไหนมาพูดกับคุณ คุณก็ยังตัดสินใจที่จะเชื่อฟังงูอยู่ดี วันนี้เราจำเป็นจะต้องปลดปล่อยตัวเอง ขับผีให้กับตัวเอง เปิดตาใจตาไฟวิญญาณของเรา เพื่อเราจะให้ความสำคัญในเรื่องความรักที่คุณมีต่อพระเจ้า ไม่สำคัญว่าคุณจะต่อต้าน ไม่ว่าเราจะเผชิญกับความรุนแรงความโหดร้ายในโลกใบนี้ขนาดไหน แต่ถ้าเราพบความรักของพระเจ้า หนังสือโครินธ์ก็จะพูดเรื่องนี้ว่าไม่มีใครที่จะแยกเราจากความรักของพระเจ้าได้ การเปลือยกาย คมดาบ และอะไรอีก ความยากจนท่านอัครทูตเปาโลได้พูดในฟิลิปปีบอกว่าความขาดแคลน หรือความทุกข์ยากลำบาก ก็ไม่ได้ทำให้ความรักที่ท่านอัครทูตเปาโลมีต่อพระคริสต์สูญเสียไปเลย เราจะอ้างบอกว่าเราทนไม่ได้ ฟังไม่ขึ้น ถ้าเรารักพระเจ้าความรักเข้มแข็งยิ่งกว่าความตาย เราจะผ่านได้เราจะมีใจให้กับพระเจ้าเราจะร่วมงานกับพระเจ้าเราจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารเราจะเกลียดบาปด้วยซ้ำไป เราจะไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเราจะไม่เห็นสิ่งผิดนะเป็นสิ่งถูกเราจะเห็นสิ่งถูกก็เป็นสิ่งถูกเราเป็นความสว่างนะคะตาของเราจะต้องเปิดออกเราก็ชัดเจนจิตวิญญาณของเราจึงจะได้รับการปลดปล่อยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการนี้ ท่านอัครทูตเปาโลเลยเป็นคนที่เป็นพระพรยืนหยัดปกป้องข่าวประเสริฐด้วยซ้ำไปไม่ลังเล ไม่คิดมากเกี่ยวกับการติดตามพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้าเพราะท่านได้รักพระเจ้าชีวิตของเราเหมือนกัน เรารักพระองค์มากแค่ไหนถ้าเราบอกนะคะว่าเรารักพระองค์ ความรักนั้นจะต้องแข็งแกร่ง พองโตในหัวใจของเรา สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำมันก็เรียบง่ายไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาหนุนใจให้ยากนะบางคนไม่มี <laughs> เราไปดูที่ประเทศจีนบางประเทศเนี่ยทั้งถูกต่อต้านทั้งถูกขัดขวางแต่คนที่เชื่อพระเจ้าก็เพิ่มขึ้นเพราะเขารักพระเจ้าไงคะพอเขาได้พระคัมภีร์เนี่ยวิ่งกอดพระคัมภีร์ด้วยน้ำตาไหลไม่ใช่เสแสร้ง ทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตของเขา ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะขอให้เราที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรักและความเชื่อของเราจะทำงานเราจะไม่กลัวตายเราจะไม่กลัวยากจนเราจะไม่กลัวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นั่นคือการที่เราเปิดใจของเราต่อความรักของพระเจ้าการที่เรามีความรักต่อพระเจ้าที่ผ่านมาเราอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า นะคะว่าเรารักพระเจ้าแต่แท้ที่จริงไม่ใช่แต่เราอาจจะรักพระพรก็ได้หรืออาจจะรักสิ่งอื่นก็ได้วันนี้ขอให้เราตรวจสอบความรักของเราที่มีต่อองค์ผู้เป็นเจ้าไม่ต้องไปตรวจสอบความรักของพระเจ้าเพราะว่ายังไงพระเจ้าก็รักเรา นะคะก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยพวกเราในการที่จะเข้าใจในความรักเราจะไม่ใช่แต่เพียงร้องเพลงว่าข้ารักพระเยซูข้าพงรักพระองค์ <laughs> ข้าพงรักพระองค์จริงๆนะสุดจิตสุดใจทั้งไม้ทั้งมือทั้งอากัปกิริยาของเราใจของเราต้องไปตามนั้นด้วยใจของเราต้องตรงกับปากกับพฤติกรรมต่างๆนั่นคือการที่เรากำลังแสดงความรักต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจ นั่นคือเรารักพระองค์และเราก็เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระเจ้าอย่างเรียบง่าย ไม่มีใครที่จะมาบังคับให้เราทำตามพระเจ้าเราก็อยากจะทำแม้ว่าจะมีใครมาต่อต้านมาขัดขวางคุณคุณก็ไม่อยากจะฟังคนเหล่านั้นเพราะว่าคุณได้หลงรักพระเยซูคริสต์เพราะคุณเข้าใจในความรักคุณจะไม่ได้เข้าใจในเรื่องอื่นเพราะว่าความรักที่คุณมีต่อพระเจ้ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าความบาปยิ่งกว่าความตายยิ่งกว่าแรงต่อต้านไม่ว่าใครจะต่อต้านเราเราก็จะไม่กลัวข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์เมื่อมีการทดสอบทดลองคนเหล่านี้ก็ง่ายในการที่เขาจะต่อต้านแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้เป็นด้วยแล้วก็เข้มแข็ง เขาไม่กลัว เขาผ่านได้โดยพระคุณความรักของพระเจ้าเมื่อเขาเจอปัญหาเขาก็คุกเข่าเขาก็พึ่งพาพระเจ้าเขาก็อธิษฐานเขาก็นมัสการเขาก็ยังมาโบสถ์เขาก็ยังรับใช้เพราะเราหลงรักพระเจ้าไงคะความปรารถนาของเรามันจะเป็นความปรารถนาที่แรงกล้าเพื่อข่าวประเสริฐเพื่อความรักเพราะฉะนั้นความรักที่เรามีเนี่ยนะคะเรารักพระเจ้ามากแค่ไหนก็ขอให้เราที่จะเพิ่มพูนมากขึ้นขอให้เราที่จะไปต่อขอให้ความรักของพระเจ้ามีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือความหมายคำว่าการที่เราดำเนินชีวิตด้วยความรักถ้าเรามีความรักเราก็มีความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อเราก็มีและเรามีความรักหมายถึงเราก็เชื่อพระเจ้าต่อไปเราก็เข้มแข็งเราก็ตอบสนองความรักของพระเจ้าอย่างถูกต้องและมีความหมายต่อหัวใจของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีความรักที่เพิ่มพูนความรักที่จริงใจต่อองค์พระเยซูขอให้มากขึ้นมากขึ้นให้เรามอบความรักให้กับพระเจ้าขอให้เราจริงใจต่อพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเรา นั่นคือพิสูจน์หัวใจของเราที่เรารักษาพระคำรักษาความเชื่อรักษาการเจิมรักษาในการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่านพระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระคริสต์ที่ทรงมีทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ก็คือความรักของพระเจ้าแรงปรารถนาที่มีต่อข่าวประเสริฐที่มีต่อการดำรงชีวิตในโลกใบนี้ ความรักของพระเจ้าได้ปกคุมปกครองความรักของพระคริสต์ได้ควบคุมเราอยู่ทำให้เรามั่นใจ ในการสิ้นพระชนม์ในการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อตายไถ่บาปข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอให้การดำเนินชีวิตของเราดำเนินชีวิตสมกับความรักของพระเจ้าและข่าวประเสริฐของพระองค์ให้เรารักพระองค์ด้วยความจริงใจลูกจึงขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอพระองค์เสริมกำลังขอพระองค์อวยพรเรา อวยพรเรา อวยพรเราให้เราผ่านการทดสอบทดลองต่างๆได้ถ้าเรารักพระองค์เราจะผ่านได้เราจะชนะได้เราจะได้รับการเสริมกำลังใหม่เรี่ยวแรงจนเราโอ้พระองค์เจ้าค่ะประสบความสำเร็จจนเราโอ้พระองค์เจ้าค่ะมีความชัดเจนในความรักของพระเจ้าเป้าหมายและแผนการแผนงานจะสำเร็จแน่นอนในชีวิตของเรา เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ลูยา เจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าอวยพรสุขภาพ ตอนเช้าเช้า